เมื่อแพรพลอยจับมือของพินก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น แม้ว่าจะหยาบกร้านไปบ้าง แต่สองมือนี้ก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกด้วยหัวใจมาโดยตลอด ส่วนแคนที่ได้คำปลอบใจจากพิมพา ก็ทำให้แคนรู้สึกคลายความเศร้าใจลงไปได้บ้าง จากที่ตอนแรกรู้สึกน้อยใจทั้งพินกับน้ำผึ้ง พิมพาจึงชวนแคนไปกินซูชิที่เธอทำมาให้เองกับมือ ระหว่างทางที่เดินคุยกันไป แคนรับรู้ถึงความห่วงใยของพิมพาที่เอ็นดูเขาเหมือนลูก จนแคนคิดอยากจะมีแม่อย่างพิมพาขึ้นมา จนบางทีแคนเองก็อยากเป็นน้องแพรบ้าง พิมพาจึงบอกไปว่า แต่ถ้าหนูเป็นน้องแพร หนูก็จะไม่ได้อยู่กับพ่อพินนะลูก แคนที่ได้ฟังก็นิ่งไป พอลึกๆแล้ว เขารักพ่อพินมาก คำพูดของพิมพาทำให้แคนเข้าใจพ่อของเขามากขึ้น ซึ่งพิมพายังไม่รู้ว่าแพรพลอยแอบตามมาที่บ้านสวนนี้ด้วย ส่วนแก้วตาที่ได้มาทำงานเป็นเลขาของอิทธิ แก้วตาที่แอบมีใจให้กับอิทธิ ซึ่งเป็นพี่เขยของเธอมาโดยตลอด เมื่อทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องทำงาน แก้วตาจึงพยายามใช้มารยาหญิงเข้ามายั่วยวนจับมือของอิทธิ ทำทุกวิถีทาง ทำหว่านเสน่ห์เพื่อให้อิทธิหวั่นไหว หันมาสนใจและพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ แต่อิทธิที่เห็นแก้วตาเป็นเหมือนดั่งน้องสาวก็ไม่สนใจและยังคงมั่นคงในความรักที่มีต่อพิมพา เพราะพิมพาเป็นคนที่เขารักและไว้ใจมากที่สุด เขาจึงพยายามเตือนสติแก้วตาว่าอย่าทำตัวแบบนี้กับเขาอีก และไม่ควรทำเรื่องไม่ดีลับหลังพี่สาวของเธอ เบิร์ดขับรถมาหาพินกับน้ำผึ้งที่บ้านสวน พร้อมทั้งหอบเอาของกินมาฝากพินกับน้ำผึ้งที่บ้านด้วย พินเกรงใจเบิร์ดมากที่คอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอด เบิร์ดจึงบอกว่าไม่ต้องคิดมาก คิดซะว่าได้มาเที่ยวพักผ่อนด้วย ซึ่งในตอนนั้นน้ำผึ้งกำลังดูรูปถ่ายของเธอในอดีตที่ถ่ายคู่กับยายของเธอ พลางคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เคยผูกพันกับยาย จนยายต้องมาจากไป ทั้งที่ไม่มีโอกาสได้ดูแลและล่ำลากัน พินรู้ดีว่าเสียงเพลงมีความหมายกับน้ำผึ้งมากแค่ไหน เพราะน้ำผึ้งรักการร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องคาเฟ่ ทั้งพิมพาและเบิร์ดที่รับรู้ก็ต่างร่วมแรงร่วมใจกันช่วยพินจัดคอนเสิร์ตเล็กๆ เหมือนเป็นบรรยากาศในคาเฟ่ให้กับน้ำผึ้ง พินจึงตั้งใจใช้เสียงเพลงที่น้ำผึ้งคุ้นเคยเป็นเครื่องมือช่วยฟื้นความทรงจำให้เธอกลับมาจำเรื่องราวในอดีตได้อีกครั้ง พิมพาหาชุดสวยๆมาให้น้ำผึ้งใส่ น้ำผึ้งขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเหมือนในอดีตสมัยเป็นนักร้องคาเฟ่ พิมพากับพินก็มายืนข้างเวทีคอยให้กำลังใจน้ำผึ้งด้วย ซึ่งแพรพลอยใบหยกรวมถึงแก้วตาก็มาที่งานนี้ด้วย ปุ๋ยจึงถือโอกาสนี้ทำหน้าที่เป็นโฆษกหยอดมุกตลก เชิญพินขึ้นไปร้องบนเวทีด้วยเช่นกัน โดยมีเบิร์ดคอยช่วยประคองพินไปยังเวที พินร้องเพลงคนบ้านเดียวกัน โดยมีน้ำผึ้งพิมพาและเบิร์ดให้กำลังใจอยู่ข้างเวที ส่วนแก้วตาที่ยืนอยู่ด้วยก็แสดงสีหน้าท่าทางไม่พอใจ ผิดกับคนอื่นๆที่ต่างปรบมือให้กำลังใจพินกันยกใหญ่ ระหว่างนั้นเบิร์ดหันไปสบตาใบหยก ราวกับคนที่กำลังตกหลุมรัก เสียงร้องอันไพเราะของพินชวนทุกคนต่างลุกขึ้นมาเต้นกันอย่างสนุกสนาน แพรพลอยกับส้มโอก็ต่างมีความสุขตามไปด้วย เสียงร้องของพินทำให้ความทรงจำของน้ำผึ้งกลับมามากขึ้นด้วย พิมพายังคงช่วยเหลือพินเพื่อหวังให้น้ำผึ้งฟื้นความทรงจำกลับมา พิมพาช่วยประคองพินกลับไปที่บ้าน อิทธิที่รู้จากแก้วตาว่าพิมพาให้ความช่วยเหลือครอบครัวของแคนมาเป็นคนดูแลสวนก็ตามมาที่สวนจนได้เห็นพิมพาอยู่กับพินก็เกิดความไม่พอใจออกการหึงหวงขึ้นมา อิทธิที่เข้าใจผิดก็เข้ามาโวยวายต่อว่าพินที่กล้าจับมือถือแขนภรรยาของเขาลับหลังเขาแบบนี้ ซึ่งพินยังไม่รู้ว่าอิทธิยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องที่เขามาทำงานที่สวนแห่งนี้ จึงเกิดมีปากมีเสียงกันขึ้นทำให้แคนที่เห็นก็รีบเข้ามาปกป้องพ่อของเขาจนแคนได้รับบาดเจ็บ เบิร์ตที่เห็นเข้าทนไม่ได้ที่เห็นอิทธิทำร้ายแคนจึงมีปากเสียงกับอิทธิอย่างรุนแรง พิมพาจึงบอกอิทธิว่าไม่ใช่ความผิดของพิน เธอต่างหากที่ไม่ได้บอกความจริงกับพินเรื่องของอิทธิ เธออยากจะช่วยเหลือแคนกับพินและครอบครัวของปุ๋ยที่กำลังลำบากไม่มีที่อยู่ ให้มาทำงานเป็นคนสวนคอยดูแลอยู่ที่นี่ เพราะรู้ว่าพินกับแคนเป็นคนดีและไว้ใจได้ ซึ่งพินก็มีน้ำผึ้งเมียที่ความจำเสื่อมอยู่ แก้วตาที่ได้เจอกับน้ำผึ้งและรู้ว่าน้ำผึ้งจำเธอได้ จึงกลัวความลับจะถูกเปิดเผย เธอเลยคิดจะทำอะไรบางอย่าง แก้วตาบุกไปหาน้ำผึ้งที่บ้าน ทำทีนำของบางอย่างไปให้ เมื่อรู้ว่าน้ำผึ้งกำลังจะออกไปเก็บดอกบัวที่สระบัว ก็อาสาเป็นคนพายเรือให้กับน้ำผึ้ง จังหวะที่น้ำผึ้งกำลังเก็บดอกบัวอยู่นั้น แก้วตาจึงถือโอกาสนี้ทำร้ายใช้ไม้พายฟาดไปที่ตัวของน้ำผึ้งจนตกไปในน้ำ น้ำผึ้งจมอยู่ในน้ำ แก้วตาคิดว่าน้ำผึ้งคงไม่รอดแน่ แต่โชคดีที่เบิร์ดกับใบหยกมาเจอเข้าซะก่อน เลยช่วยกันพาน้ำผึ้งไปส่งยังโรงพยาบาล พินกับแคนก็รีบตามมาดูอาการทันที พินเข้าไปเยี่ยมน้ำผึ้งด้วยความเป็นห่วง น้ำผึ้งเมื่อฟื้นขึ้นมา พินก็ถามว่าใครเป็นคนทำร้ายน้ำผึ้ง จู่ๆความทรงจำในอดีตก็ค่อยๆกลับคืนมาอีกครั้ง ยิ่งเธอคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เธอเคยถูกแก้วตาทำร้าย และครั้งนี้ก็เช่นกัน เธอก็ยิ่งปวดหัวรุนแรงมากยิ่งขึ้น เอ่ยเรียกชื่อแก้วตาออกมา ว่าอย่าเอาลูกของเธอไป อย่าทำร้ายเธอ และเล่าว่าเธอลงไปในเรือเพื่อเก็บดอกบัวในสระบัว แล้วจมลงไปในน้ำ พินฟังก็เริ่มสงสัยว่าที่น้ำผึ้งบาดเจ็บในครั้งนี้ น่าจะเป็นฝีมือของแก้วตาเป็นแน่ จึงไปแจ้งความกับตำรวจ บุกมาหาพิมพากับแก้วตาถึงที่บ้าน เพื่อเชิญตัวทั้งคู่ไปสอบสวน หลังจากเกิดเรื่องขึ้น น้ำผึ้งที่ถูกตีจมน้ำจนเธอถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล พิมพาให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี ส่วนแก้วตาก็ให้การปฏิเสธท่าเดียวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นในการบาดเจ็บของน้ำผึ้งในครั้งนี้ ทั้งที่เธอนั่นแหละเป็นคนทำร้ายน้ำผึ้งตกน้ำลงไปในสระบัว หลังจากที่น้ำผึ้งออกจากโรงพยาบาล พินกับแคนต่างช่วยกันดูแลน้ำผึ้ง คอยทำทุกอย่างที่จะฟื้นความทรงจำให้กับน้ำผึ้ง เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง น้ำผึ้งจะจำเรื่องราวในอดีตของเราได้ทั้งหมด น้ำผึ้งที่ยังคงมารับยาอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาล ก็ได้เจอกับแพรพลอยเข้าพอดี น้ำผึ้งดีใจมาก เหมือนกับว่าได้เจอหน้าลูกสาวแท้ๆของตัวเอง แพรพลอยมาสีไวโอลินการกุศลให้กับคนป่วยที่โรงพยาบาลนี้เป็นประจำ แก้วตาที่ไม่อยากให้อิทธิกับพิมพารู้ความลับเรื่องสลับลูกของน้ำผึ้ง จึงยุยงให้อิทธิทำให้แพรพลอยอยู่ห่างจากน้ำผึ้ง อิทธิจึงมาที่โรงพยาบาลนี้คุยกับตำรวจเพื่อให้เขาช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยกับแพรพลอยด้วย ยิ่งเมื่อรู้ว่าพิมพาแอบช่วยเหลือครอบครัวของพิน ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลและค่ายารักษาให้น้ำผึ้งและคอยดูแลครอบครัวของพินเป็นอย่างดี ให้มีที่ทำมาหากิน เขาก็รู้สึกผิดหวังในตัวของพิมพา คนที่เขาไว้ใจและเชื่อใจมากที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ปิดบังเขามาโดยตลอด พิมพาเสียใจมาก และรู้สึกผิดต่ออิทธิที่เธอจำเป็นต้องปิดบังเขา แต่ที่ทำไปก็เพราะมีเจตนาดี อยากช่วยเหลือครอบครัวของแคนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็เท่านั้น ส่วนแพรพลอยที่ไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆในโรงเรียน ในระหว่างที่แพรพลอยกำลังสนุกกับการทัศนศึกษากับเพื่อนๆ จู่ๆก็มีกลุ่มคนร้ายบุกมาลักพาตัวแพรพลอยไป พินกับเบิร์ตที่รู้ข่าวก็ช่วยกันออกตามหา โดยอิทธิได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นำทีมช่วยกันออกตามหาด้วยเช่นกัน จนกระทั่งพินได้เจอแพรพลอยถูกจับมัดเอาไว้ พินหาทางช่วยเหลือแพรพลอยจนหนีออกมาและพากันหลงไปอยู่ในป่า ราตรีที่ตกที่นั่งลำบาก เหตุเพราะติดการพนันอย่างหนัก ราตรีที่จิตใจชั่วร้าย จึงวางแผนสั่งคนมาจับตัวแพรพลอยไปเพื่อเรียกค่าไถ่ แก้วตาที่รู้ว่าราตรีวางแผนลักพาตัวแพรพลอยก็หาทางเข้าช่วย ตำรวจเข้ามาจัดการยิงสกัด แก้วตาจึงเอาตัวไปปกป้องทั้งคู่เอาไว้ จนในที่สุด แก้วตาก็ถูกคนร้ายยิง จนถึงแก่ความตายในที่สุด แพรพลอยและแคนต่างเสียใจร้องไห้อย่างหนัก จากเหตุการณ์อันน่าตกใจในครั้งนี้ ส่วนราตรีที่คิดจะหนีออกนอกประเทศ ก็ถูกตำรวจจัดการวิสามัญฆาตกรรม จนเสียชีวิตไปด้วยเช่นกัน ในขณะที่การตายของแก้วตาไม่สูญเปล่า แม้เธอจะเคยก่อกรรมทำเข็ญทำชั่วมามาก เธอต้องชดเชยด้วยชีวิตของเธอ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถส่งต่อแสงสว่างให้กับคนที่ตามืดบอดได้ และแล้วผลของความดีที่พินได้กระทำมาตลอด ก็ส่งผลให้มีผู้ใจบุญมาบริจาคดวงตา พินโชคดีผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาจากดวงตาของแก้วตา พินได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ทั้งแคนและน้ำผึ้งต่างก็ดีใจมากที่พินกลับมามองเห็นเหมือนคนปกติอีกครั้ง ถึงแม้ว่าชีวิตของพินจะเจอมรสุมมาอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะมีน้ำผึ้งคอยอยู่เคียงข้าง และคอยเป็นกำลังใจที่ดีให้เขาเสมอมา พินค่อยๆช่วยเหลือน้ำผึ้งเพื่อฟื้นความทรงจำ จนในที่สุดความจำของน้ำผึ้งก็กลับมาเป็นปกติ น้ำผึ้งจำได้ทุกอย่างและรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเธอ น้ำผึ้งจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้พินฟังว่า แก้วตาวางแผนหลอกเธอให้ไปพบและทำร้ายเธอแทบปางตาย โดยมีพยาบาลชื่อราตรีร่วมมือด้วย พาเธอไปที่คลินิกเถื่อนแล้วฉีดยาให้เธอคลอดก่อนกำหนด ทั้งยังลักพาตัวลูกสาวของเธอไปด้วย ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ที่กองขยะ โชคดีที่เป้ามาช่วยเธอไว้ และเป็นคนดูแลเธอเป็นอย่างดี จนกระทั่งเป้าต้องมาตายไป เพราะช่วยเหลือคาน พินพยายามปะติดปะต่อเรื่องราว จนรู้แล้วว่าแก้วตาได้ฆ่าเผาปิดปากด้วย นั่นก็แสดงว่าลูกสาวของอิทธิกับพิมพาก็น่าจะเป็นลูกสาวของเขาอย่างแน่นอน และเหตุผลที่แก้วตาไม่ยอมให้เข้าใกล้กับแพรพลอย ก็เพราะรู้ว่าแพรพลอยเป็นลูกของน้ำผึ้ง แต่เพื่อความแน่ใจพินจึงหาทางพิสูจน์ความจริงด้วยการนำเส้นผมของแพรพลอยไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จนพบว่าแพรพลอยคือลูกสาวของเขากับน้ำผึ้ง เมื่อพินกับน้ำผึ้งแน่ใจแล้ว จึงคิดที่จะบอกความจริงกับอิทธิและพิมพาว่า แก้วตาคือคนที่สลับลูกของเขากับพิมพาไปให้พิน แก้วตาคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องพลัดพรากจากกัน อิทธิกับพิมพาที่รู้แล้วว่าแก้วตานั้นหลอกลวงกล้าทรยศหักหลังพวกเขาก็ผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ก็ยอมให้อภัยอโหสิกรรมต่อกัน เพราะสุดท้ายแล้วแก้วตาก็ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือคานลูกของพวกเขาไว้ ทั้งอิทธิและพิมพาต่างดีใจมากที่รู้ว่าแคนคือลูกของพวกเขา โดยเฉพาะพิมพาที่เอ็นดูแคนมากเป็นพิเศษ เหมือนเป็นสายใยผูกพันระหว่างแม่กับลูก อิทธิและพิมพาได้แคนลูกชายกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของพวกเขา ทั้งคู่ต่างชื่นชมและภูมิใจที่พินสามารถเลี้ยงดูแคนลูกชายของพวกเขาให้เติบโตมาได้เป็นอย่างดี เบิร์ดกับใบหยกในตอนแรกเกลียดกันมาก ก็ต่างกลายเป็นว่ากลับมาตกหลุมรักกันและเปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นคนรักในที่สุด ส่วนพินกับน้ำผึ้งก็ได้พาแพรพลอยกลับมาอยู่ด้วยกัน น้ำผึ้งนำแหวนวงนั้นที่พินเคยให้เธอมอบให้กับแพรพลอย พินที่เคยสัญญาว่าจะจัดงานแต่งงานให้น้ำผึ้งได้ ได้ใส่ชุดเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลก และจะซื้อแหวนเพชรให้น้ำผึ้ง พินได้ทำตามสัญญาที่เคยทำไว้กับน้ำผึ้ง พินจัดงานแต่งงานพร้อมกับจดทะเบียนสมรสและมอบแหวนเพชรให้กับน้ำผึ้ง จนในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คอยดูแลกันและกันให้มีความสุขตลอดไปชั่วกาลนานเทิน สาธุ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ